สบายดีทุกคน มื้อนี้สิมาตอบตามคำขอเนาะวิดีโอก่อนๆที่ข่อยได้ลงเกี่ยวกับไปเที่ยววัดต่างๆเนาะเพิ่นก็ได้คอมเมนต์กันเข้ามาว่าอยากจะให้พามาเที่ยวชมอ่าวัดสร้างเวยแน่ว่าเป็นแนวใดในปัจจุบันนี้เนาะเพิ่นเองก็บ่ได้อยู่ในลาวอ่ามาหลายปีแล้วเนาะก็คิดฮอดบ้านก็อยากจะให้พามาชมภายในวัดสร้างเวยแน่ว่าซั่นเนาะอ่ะเมื่อเพิ่นขอกันเข้ามาบ่าวเขียวก็จะจัดให้ตามคำขอเนาะอันนี้กะแมนได้ย่างเข้ามาฮอดภายในบริเวณเดินของวัดสร้างเวยกันแล้วเนาะบรรยากาศแมนมีความร่มเย็นเนาะเพราะว่าภายในวัดสร้างเวยนี่มีต้นไม้ใหญ่หลายได้เนาะนี่นับตั้งแต่เฮาย่างเข้ามานี่จะสังเกตได้เลยว่าเนาะจะมีต้นไม้ใหญ่บ่ว่าจะเป็นต้นให้กินหมากได้เนาะจะเป็นต้นมะม่วงอ่าต้นมะขามแล้วก็อีกหลายๆต้นไม้หลายชนิดเนาะหลักๆนี่เห็นบ่เฮาย่างเข้ามาก็จะเห็นว่ามีต้นโพธิ์ต้นใหญ่เนาะอยู่ทางนี้วัดสร้างเหวยนี่แม่นตั้งอยู่เมืองศรีสัตนาคเนาะแถวแถวอ่าหลักแปดแถวแถวหลักแปดเนาะอ่าแถวแถวจีนายโม่นี่แหละมันสามารถเข้ามาได้สองทาทางเนาะอ่ามาแต่อันเส้นทางอันจีนายโม่ก็ได้แล้วก็มาตั้งแต่อ่าเส้นทางอ่าที่มาจากอันโรงเรียนอ่าควสเนาะคณะวิศวกรรมศาสตร์มาเส้นทางนั้นก็ได้คือกันเนาะหรือว่ามาทางนกขุมก็ได้คือกันเนาะนี่จะพาทุกคนชมภาพบรรยากาศอ้อมฮอบกันก่อนเนาะแล้วจะพาไปเบิ่งแต่ละจุดภายในวัดสิ่งก่อสร้างภายในวัดเป็นแนวใดข่อยบ่อ่าบ่เคยเห็นเนาะว่าอ่าวัดที่อยู่ในนครหลวงเวียงจันทน์นะจะมีภาพบรรยากาศแบบนี้เนาะรู้สึกว่าเข้ามาฮอดภายด้านในของเดินวัดแล้วเออรู้สึกแบบแปลกๆเนาะแปลกกว่าวัดอื่นที่เคยไปมาเคยพาทุกคนไปนั่นก็คือแบบบรรยากาศภายในวัดนะแบบข่อยบ่บ่สร้างที่จะบรรยายให้ให้ทุกคนได้อ่ะนะนี่ครับผู้ความรู้สึกเนาะแบบว่าแบบมันเป็นลักษณะแบบคึมๆแบบจังใดจังหนึ่งนี่นะในความรู้สึกเนาะนี่หรือว่าเป็นย้อนภายในวัดเนาะจะมีต้นไม้หลายเนาะนั่นเองแล้วก็เป็นวัดที่จะอยู่ติดกับส้นของบ้านแน่เนาะคิดว่าจะอยู่ส้นของบ้านเนาะเพราะว่าเฮาขี่รถเข้ามาทางนั้นก็ทางด้านนอกเนาะทางด้านนอกหาทางด้านนอกพูนเนาะทางพูนก็มาได้คือกันเนาะอันนี้ก็คืออีกเส้นหนึ่งทางแต่รู้สึกว่ายุงค่อนข้างที่จะหลายเนาะอยู่ภายในวัดสร้างเวยนี่นี่ ภายในวัดเนาะเพิ่นก็จะประกอบมีทั้งศาลาทั้งสิมทั้งกุฏิทั้งมีกุฏิของอ่าครูบาอาจารย์แล้วก็มีทั้งกุฏิของแม่ขาวเนาะแม่ขาวจะอยู่ส่วนด้านนี้แล้วก็กุฏิของครูบาอาจารย์จะอยู่ส่วนด้านนี้เดี๋ยวจะพาทุกคนย่างไปเบิ่งส่วนทางด้านนี้กันก่อนเนาะทางด้านนี้แม่นเพิ่นจะมีรูปปั้นของพระพุทธรูปอ่าประจำวันเกิดแต่ละวันเกิดเนาะจะอยู่ทางด้านนี้เลยนี่ครบทางเจ็ดวันเลยเนาะพระพุทธอ่ารูปประจำวันเกิดจะรู้สึกว่าข้อยเคยพาทุกคนไปแต่ละวัดเนาะแต่ละวัดนี่จะมีพระพุทธรูปประจำวันเกิดทุกวัดเลยเนาะจะสังเกตเห็นโอ้บ่น่าบ่น่าเชื่อเนาะว่าจะมีวัดที่เป็นลักษณะแบบนี้อยู่ในนครหลวงเวียงจันทน์เพราะว่าที่พาทุกคนไปมาแล้วเนาะทั่วเกือบว่าหลายวัดแล้วเนาะสิบกว่าสาวกว่าวัดในนครหลวงเวียงจันทน์นี่บ่มีลักษณะเป็นแบบนี้เนาะเออแปลกอะแปลกแปลกต้นไม้เนาะเพิ่นก็จะมีเป็นคำสอนที่เพิ่นเขียนเอาไว้เนาะก็คือต้นไม้ต้นนี้เป็นต้นม่วงเนาะนี่เพิ่นเขียนเอาไว้ว่าเมื่อมีจงฮู้จักให้เมื่อได้จงฮู้จักพอเมื่อขอจงฮู้จักคุณค่าคนเฮาเกิดมาเมื่อถึงเวลาก็ต้องจากไปถูกต้องเนาะคำว่าของเพิ่นแม่นถูกต้องแล้วเมื่อเฮาฮู้ขอก็ต้องฮู้จักคุณค่าจุดนี้ก็จะมีอ่าพระฤาษีเนาะด้านนี้อันนี้ก็จะแม่นจะเป็นศาลาของธรรมทางด้านนี้เพิ่นจะมีป้ายนี่ไว้ให้เฮาสำหรับนางถ่ายรูปนี่นี่ทุกวัดจะเห็นว่าเดี๋ยวนี้จะเห็นว่าทุกวัดมีเลยเนาะนี่ยินดีต้อนรับสู่วัดสร้างเวยนี่เพิ่นตีแปลงนี่หมายความว่าเพิ่นจะจำวัดแรงแล้วเนาะเพราะว่าระยะนี้ก็คือจะเป็นช่วงเข้าพรรษาเนาะเข้าพรรษาแล้วยามมื้อแลงยามมื้อเช้าเพิ่นจะมีการไหว้พระเช้าแล้วพระแลง ທຸກຄົນຢ່າພາຂ້ອຍຄິດເດີ້ <laughs> ໄປຕໍ່ເນາະ ອ່າ อันนี้ก็จะเป็นทางเข้าไปศาลา อันนี้จุดนี้เนาะ เอ้ย เดี๋ยวไปเบิ่งทางด้านนี้กันก่อนเนาะ ทางด้านทางก้ำขวามือ แล้วก็จึงไปเบิ่งทางด้านทางก้ำซ้ายมือ เวลานี่ก็จะแม่นห้าโมงปลายเนาะ เป็นโมงที่ครูบาอาจารย์เพิ่นจะมีจำวัดแลงนั่นเองเนาะ ระยะนี้ก็จะเป็นระยะที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์เนาะเพิ่นเข้าพรรษาอยู่ลาวเนาะ เป็นช่วงที่เพิ่นเข้าพรรษาต้นไม้หลายเนาะ ต้นไม้หลาย ถัดต่อจากทางนั้นไปจะเป็นทางด้านหลังเนาะ ทางด้านหลังก็จะเห็นว่ามีป่าหญ้าหลาย ไอ้มีเป็นป่าเนาะทางด้านนั้น อันนี้ก็จะเป็นกุฏิของพ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นไปรู้สึกว่าวัดนี้จะมีศรัทธาที่เพิ่นมาสร้างนี่จะแม่นศรัทธามาแต่ทางนอกเนาะ นี่อันนี้เพิ่นจะมีป้ายบอกว่าศาลาสามัคคีธรรมวัดสังเวยสร้างตั้งขึ้นในวันที่สิบเก้าเดือนสิบเอ็ดปีสองพันสิบกงกับพศสองห้าห้าสี่สำเร็จในวันที่สิบแปดเดือนสิบเอ็ดปีสองพันสิบห้ากงกับพศสองห้าห้าเก้าเนาะอ่าซึ่งมีขนาดความกว้างสิบเก้าเมตรยาวยี่สิบเอ็ดเนื้อที่สามเก้าเก้าตาเมตรโดยสมทบทุนสร้างพ่อแม่ประชาชนภายในและต่างประเทศเนาะ อ่า รวมมูลค่าการก่อสร้างทั้งหมดเป็นเงิน ห้าร้อยแปดสิบห้าล้านแปดแสนเก้าสิบห้าพันกีบนี่อ๋อจนตกใจเนาะเมื่อกี้นี่ เพิ่นตีแกงอ่าเพื่อจะบอกจั๋วสามเณรครูบาอาจารย์เนาะเพื่อจะมาจำศีลอันนี้จะแม่นเป็นหอกองนี่หอกอง ทางนั้นก็จะมีทางเข้าอีกคือกันทางด้านนั้นก็ได้อาจจะเป็นน่าจะเป็นกุฏิใหญ่เนาะที่เพิ่นก็กำลังสร้างอยู่แต่ยังบ่ทันได้สำเร็จเทื่อนะนี่ก็จะเป็นกุฏิคือกันอันนี้จุดนี้น่าจะแม่นเป็นพระธาตุเก่าเนาะเป็นโพนเก่าเด้จุดนี้เนาะอืมเป็นโพนคล้ายคือกับเป็นพระธาตุเก่าเนาะที่หักพังเพลงมาจุดนี้ยุงหลายเนาะโอ้ตอนแลงสิยุงโคตรหลายเลยแถวนี้ฮะมีรูปปั้นสิงห์รูปปั้นพญานาคอ่ารูปปั้นพญานาคนะมีเป็นโพนจุดนี้มีอีกาดำทางนั้นถึงพระธาตุเจดีย์ทางด้านหลังของสิมอันนั้นจะเป็นเส้นทางนี่เป็นตีข้องแล้วนะ <coughs> อันนี้ก็จะเป็นภาพบรรยากาศเนาะอยู่ที่วัดสร้างเหวยเมืองศรีสัตนาคนครหลวงเวียงจันทน์ของเฮาเนาะมาตาเอ่อมามาตอบบนมาตอบเนาะมาตอบตามคำขอที่เพิ่นขอเอาไว้ในวิดีโอก่อนเนาะที่อยากจะให้พามาเบิ่งภาพบรรยากาศของวัดสร้างเหวยแด้อ่าซั่นเนี่ยอันนี้จั่วน้อยเนาะเพิ่นก็กำลังปูสาดเพื่อจะให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์มาไหว้พระแลงนั่นเองเนาะไหว้พระแลงบ่จั่วไหว้พระแลงบ่อันนี้เพิ่นเอิ้นว่าอิหยังอยู่ในนี่
พระ พระเจ้า
พระเจ้าประจำอยู่วัดนี้ เดี๋ยวเพิ่นก็จำวัดกันแล้วเนาะอ่าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้กันเนาะพาทุกคนมาชมความสวยงามของวัดลาว วัดสร้างเหวย เมืองศรีสัตนครนครหลวงเวียงจันทน์เนาะเอาไว้พ้อกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าว่าจะพาทุกคนไปชมภาพบรรยากาศในสถานที่ท่องเที่ยวจุดใดในนครหลวงเวียงจันทน์เส้นทางเส้นใดก็ฝากทุกคนติดตามเอาไว้ตืมเนาะผู้ใดมักคลิปสไตล์นี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้แด่เป็นกำลังใจให้เนาะและอีกยังมีหลายๆคอมเมนต์ที่เพิ่นขอกันเข้ามายังบ่ได้ตอบให้เนาะก็ขอติดหนี้เอาไว้ในคลิปวิดีโอหน้าเนาะเราจะทยอยตอบสลับเปลี่ยนกันไปเนาะอ่าคลิปวิดีโอนี้ปล่อยมื้อนี้อาจจะพาทุกคนไปเบิ่งอีกสถานที่นึงคลิปวิดีโอหน้าก็จะพาทุกคนมาตอบตามคอมเมนต์ตามคำขอนั่นเองเนาะอดใจรอเนาะอ่ะสัญญาว่าจะมาตอบตามคอมเมนต์ของทุกคนที่ขอกันเข้ามาเนาะบางสถานที่ที่ขอกันเข้ามาสามารถไปได้ก็จะไปบางสถานที่ก็บ่สามารถถ่ายทำได้ก็ต้องขอโทษขออภัยนำทุกคนเด้อสำหรับคลิปวิดีโอนี้สบายดี